Denim Essence สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามในเรื่องของเกี่ยวกับการประกวด Redline Rally เป็นรายการประเภทการเฟดเกี่ยวกับแจ็คเก็ตนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะพามาให้รู้จักเกี่ยวกับรายการประกวดกัน แล้วก็เข้ามาที่หน้า Google แล้ว search คำว่า Indigo Invitational พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าเว็บไซต์ต้อนรับเกี่ยวกับ Indigo Invitational ก็จะมีข้อความอธิบายว่า Indigo Invitational เป็นการแข่งขันเฟดเดนิมผ้าดิบที่ใหญ่ที่สุดและเปิดกว้างที่สุดในโลก ก็จะเป็นการเกี่ยวกับดึงดูดผู้คนที่รักแฟชั่นแนวเดนิม เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรที่ยอดเยี่ยม ทุกแบรนด์ล้วนมีสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักปั้นเฟดที่มีประสบการณ์หรือว่ามือใหม่ นี่ก็คือสถานที่ที่แข่งขันนักปั้นเฟดผ้าเดนิมที่ดีที่สุดในโลก พอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นข้อความ Indigo Invitational ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันในการเฟดกางเกงยีนผ้าดิบ นำกางเกงยีนของเรามาแล้วก็ใช้เวลาแข่งขัน สามร้อยหกสิบห้า วันในการแข่งขันปั้นเฟดยีนผ้าดิบครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวเลือกเกี่ยวกับเราจะเข้าร่วมได้ยังไง อะไรคือกฎการแข่งขัน รางวัลคืออะไร แล้วก็ใครเป็น partner บ้าง เลื่อนลงมาอีกก็จะเจอคำว่า Redline Rally รายการนี้ก็จะเป็นรายการประกวดที่แยกจากกางเกงยีน เป็นการประกวดแจ็คเก็ตก็สามารถใช้เสื้อเชิ้ตหรือว่าแจ็คเก็ตเดนิมผ้าดิบเข้าร่วมการประกวดระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันเหมือนกันครับ พอเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นรายการประกวดเฟดกางเกงยีนจากปีที่แล้วก็จะมีรีวิวให้ชม แล้วก็จะมี partner ที่ชื่อ Denim Hunter จะเป็นสื่อโฆษณาชื่อดังจากต่างประเทศ วิธีการสมัครก็ให้เรากดแถบสามขีดด้านบน แล้วก็ไปที่คำว่า Redline Rally นะครับ แล้วกดหน้า Registration แล้วก็จะเจอในช่องที่ให้ใส่ข้อมูลว่าจะเป็นชื่ออีเมล Instagram City ก็คือจังหวัด แล้วก็ Country ก็คือประเทศของเรา แล้วก็แบรนด์ โมเดล แล้วก็น้ำหนักของผ้า ข้างล่างมันก็จะมีคำว่า have you complete in the Redline Rally or Indigo Invitational before ก็คือคุณได้เข้าร่วมสมัคร Redline Rally หรือ Indigo Invitational มาแล้วยัง ถ้าเคยสมัครแล้วเคยร่วมเข้าประกวดแล้วก็ตอบ yes ถ้ายังก็ตอบ no แล้วก็เขาก็จะถามคุณซื้อมาจากที่ไหนให้เราใส่ชื่อร้านหรือชื่อแบรนด์เข้าไป แล้วคราวนี้ก็จะมีในช่องราคา เราก็สามารถเข้าหน้าเว็บไซต์แปลงหน้าเป็นสกุลเงินไทยเป็นดอลลาร์ได้ครับ รูปด้านล่างที่เห็นนี้ก็จะเป็นรูปจาก Instagram ของ Indigo Invitational นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ พอเรากดเข้ามาดูแล้วก็จะเห็นรูปกางเกงที่กำลังประกวดรายการ Indigo Invitational อยู่ของปีนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกก็จะมีอันนี้เป็นกางเกงของผมเองที่ Indigo โพสต์ลงไป พอเลื่อนลงมาด้านล่างเราก็จะเจอ top สิบ ของรายการประกวดแจ็คเก็ตจากปีที่แล้วกันครับ นี่ก็จะเป็นรูปของ แจ็คเก็ตสิบอันดับสุดท้าย คนไทยเราก็เข้ารอบกันมาสามคน ก็จะมีผม มีคุณเก่ง แล้วก็คุณบีที่เป็นรูปสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครที่สนใจก็สามารถทำตามคลิปที่ผมแนะนำไว้ได้เลย เข้ามาประกวดกันร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ส่วนเรื่องกฎกติกาผมเคยพูดไว้ในไลฟ์ เดี๋ยวหลังจากโพสต์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะแชร์อีกรอบหนึ่งให้ได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ